สวัสดีวันนี้อยู่กับเรากับเจ้า Camry คันนี้สวยๆนะครับ เป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะ โลโก้ข้างหน้านี่เขาไปเอ่อเหมือนกับแต่งครับ ให้เป็นโลโก้เหมือนไฮบริดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ล้อแม็กก็สวยๆอย่างนี้เลย เป็นสีโครเมียมสลับกับ อาออกแนวแบบว่าดำด้านนะครับ รอบคันตกแต่งด้วยโครเมียม เงาเงากันเลย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วม เรารับประกันนะครับ ยินดีคืนเงิน หรือว่าคุณลูกค้าจะสามารถนำช่างเข้ามาตรวจสอบก่อนได้นะครับ ก่อนการซื้อก่อนการตัดสินใจ ทั้งเรามีรถสวยๆ ให้คุณลูกค้าเลือกหลายรุ่นหลายยี่ห้อ เดี๋ยววันนี้ คันนี้เราจะไปดูด้านในกัน เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับข้างก็ไฟฟ้า เรือนไมล์ก็เป็นดิจิตอลนะครับ สวยๆอย่างนี้ พวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control นะครับ สวยๆแบบนี้เลย อันนี้มีจอ command ให้ด้วยนะครับ บ่งบอกระยะเวลาการขับการใช้งาน แอร์ดิจิตอลนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นแบบขั้นบันได คอนโซลก็ลายไม้สวยๆ ด้านคนนั่งก็จะเป็นแบบนี้ มีปรับไฟฟ้าที่ด้านข้างของเบาะคนนั่งด้วยนะครับ สภาพเบาะก็สวยๆนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาด เบาะปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้า เบาะหลังก็จะเป็นแบบนี้ มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ ฝาท้ายก็กว้างขวางนะครับ ใส่สัมภาระได้เยอะแยะ รอยตะเข็บข้างเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่เคยมีการเคาะการทำสี สวยๆทั้งคันนะครับ ฝากระโปรงหน้าก็จะเป็นแบบนี้ เฉกเช่นเดียวกับด้านหลังนะครับ เดิมๆไม่เคยชนหน้าชนหลัง เดิมๆทั้งคันนะครับ รอยสติกเกอร์จากโรงงานยังติดอยู่เลย สวยๆแบบนี้ถ้าท่านใดสนใจก็ฝากข้อความไว้ได้ในแอปพลิเคชันนี้ ขอบคุณครับ